เนี่ย ไอฟิวส์ตัวเนี้ย ฟิวส์ของ safety switch 60 แอมป์ มันเป็นยังไงข้างในเดี๋ยวมาแกะดูครับ มาถอดดูกันเลย แล้วผงนี่อ๋อมันเป็นทรายเหรอ ทำไมต้องใส่ทรายมาด้วย ฟิวส์นี่ก็เป็นฟิวส์ปกติ ที่เชื่อมทองแดงสองตัวที่หากัน แต่ทรายเนี่ย ใส่มาทำไม อันนี้เป็นท่อ PVC เลย เนี่ยมีขี้ท่อ PVC ด้วย ท่อ PVC จริงๆ นั่นไง ใช้ท่อ PVC ทำฟิวส์ โอ้โห ง่ายดีแฮะ อันนี้เชื่อมหากัน ของจะขาดออกตอนหมุน แล้วก็อันนี้เป็นท่อ PVC เลย ท่อไฟธรรมดาธรรมดาของเรานี่เอง อันนี้ก็เป็นทราย